สวัสดีครับผมเด็กชายกวินทร์ เหนี่ยวรั้งใจ ม.3/10 เลขที่ 27 ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอผลงาน portfolio นะครับผมของวิชาทัศนศิลป์ งานชิ้นที่ 1 นะครับ เป็นงานวงจรสี ผมจะระบายด้วยสีไม้และตัดด้วยสีเมจิกนะครับ งานชิ้นที่ 2 เป็นงาน pop-up เกี่ยวกับเทศกาลต่างๆนะครับ ตัวผมเนี่ยจะทำเป็นเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะครับผมจะระบายด้วยสีน้ำและส่วนตัว pop-up เนี่ยผมจะระบายด้วยสีเมจิกนะครับ งานชิ้นที่ 3 เป็นมาสคอตที่สื่อถึงความเป็นไทยครับ ตัวผมเนี่ยจะทำเป็นตัวผู้หญิงที่มีพวงมาลัยเนี่ยอยู่ตรงที่มัดผมแล้วก็บริเวณข้อมือนะครับกำลังพนมมืออยู่เพื่อสื่อถึงความเป็นไทยครับผม ผมจะใช้เป็นสีเมจิกทั้งหมดเลยนะครับในผลงานชิ้นนี้ งานชิ้นที่ 4 ครับศิลปะไทยนะครับ ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถแก้งานได้แล้วครับ เพราะงานที่ผมทำเนี่ยมันอยู่ในคอมพิวเตอร์ครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังถ่ายด้วยโทรศัพท์อยู่ครับผมผลงานศิลปะไทยนะครับ ชิ้นนี้จะเป็นงานปลานะครับผมที่ในตัวปลาเนี่ยจะเป็นลายไทยนะครับ ผมจะใช้สีเมจิกระบายทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ตัวพื้นหลังเนี่ยจะเป็นสีน้ำทั้งหมดเลยนะครับ สีดำงานชิ้นที่5นะครับ เป็นศิลปะสากลครับผม ผมจะระบายด้วยสีเมจิกนะครับ และก็บริเวณหน้าของศิลปินเนี่ยผมจะระบายด้วยสีน้ำนะครับ สีน้ำสีเนื้อเพราะว่ามันสวยกว่าสีเมจิกครับผม นี่หล่อๆเลย พอหล่อเพราะฟิลเตอร์นั่นแหละครับ ผมขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ